ไม่ว่าจะเป็นกกตไม่ว่าจะเป็นสวไม่ว่าจะเป็นเรืองไกรศรีสุวรรณต่างๆถ้าผมเป็นทนายความของคุณพิธา ถ้าผมได้รับมอบหมายจากพรรคก้าวไกลผมจะจัดการเรียงตัวเลยเอากฎหมายไหนมาว่ากันเอารัฐธรรมนูญหนึ่งนะครับหนึ่งห้าเก้าที่พูดเมื่อเช้าเนี่ย เสรีออกมาพูดเรื่องมาตราหนึ่งห้าเก้า จะเอามาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจะเอามาตราหนึ่งหนึ่งสามจะเอากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าหนึ่งมาตราเก้าสิบมาตราสี่สิบสองวรรคสามหรือเอากฎหมายไหนผมพร้อมจะชนคนถ้าผมเป็นทนายความคุณพิธาผมไม่ปล่อยแบบนี้หรอกนี่ขนาดนะครับผมคือตัวแทนของคนที่รักในความถูกต้องต้องการทำบ้านเมืองนะครับให้เป็นไปตามครรลองที่ควรจะเป็นในนามอิสระผมก็สู้ยิบตาอย่างที่ผมเคยประกาศไว้ว่าเรืองไกร นะครับผมไม่ปล่อยแน่ไม่ว่าจะเกิดอะไรคุณต้องรับผิดชอบตามมาตราหนึ่งสี่สามสวเสรีสุวรรณภานนท์ผมบอกไว้เลยนะครับพฤติกรรมของพวกคุณกับกลุ่มของพวกคุณเนี่ยอีกหลายคนเนี่ยนะครับยังไงเสียก็ขัดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งหนึ่งสาม ผมจะติดตามอาจารย์วันนอร์นะครับถ้ากกตส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความผมก็จะติดตามเพื่อให้ส่งเรื่องนี้นะครับเรื่องที่สวดูดมาเล่นการเมืองเสือเองเนี่ยมันขัดมาตราหนึ่งหนึ่งสามทำให้สมาชิกภาพจะต้องสิ้นสุดตีความส่งไปคู่กันไปเลยแล้วผมฝากไปถึงเสรีสุวรรณภานนท์สวเนี่ยนะฮะ เก่งมากหลังไมค์เนี่ย ผมท้าคุณออกมานะครับพูดกับผมมาดีเบตกับผมมานำเสนอข้อเท็จจริงข้อกฎหมายอะไรที่คุณมั่นใจนักหนาเนี่ยท้าผ่านรายการไหนก็ได้ช่องไหนก็ได้ กล้ามาไหม เรืองไกรก็ไม่กล้าศรีสุวรรณไม่กล้าไอ้ทนายตั้มสิทธาก็ไม่กล้าคุณกล้าไหมมีความเป็นลูกผู้ชายไหมเสรีสุวรรณภานนท์วันนี้นอกจากจะมาติดตามด้วยกระบวนการที่มันเพี้ยนเพี้ยนของกกตเนี่ยความจริงแล้วเราไม่รู้นะครับว่ากกตจะส่งหรือไม่ส่งถูกไหมฮะเราไม่รู้เพราะอยู่ในขั้นตอนกระบวนการในการประชุมกันอยู่ถูกไหมฮะเห็นบอกประชุมบ่ายโมงแต่ยังไงเสียกกตไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะคิดที่จะประชุม การประชุมก็ไม่ถูกแล้ว มันไม่มีกฎหมายไม่มีระเบียบไม่มีอำนาจให้คุณไปส่งนะครับ มันไม่ต่างอะไรกับหนังไทยน้ำเน่าที่พนักงานสอบสวนพนักงานตำรวจแจ้งยัดข้อกล่าวหาเขาเขาจะพูดก็ปิดปากเขาไว้นะครับยัดเขาส่งข้อส่งกกห้องขังนะครับเรื่องนี้คนไทยทั้งประเทศติดตามอยู่ กกตนะครับไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไงคุณสุ่มเสี่ยงจะโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะผมบอกไว้เลยนะผมมีข่าววงในบอกว่านะครับตอนนี้เสียงของก้าวไกลที่ดีลไว้เนี่ยนะครับเกินละเกินมาจำนวนหนึ่งด้วย นี่อาจจะเป็นเหตุเหตุผลกระมัง นะครับที่จะต้องใช้วิธีการกลไกแบบปีหกสองคือให้ศาลรัฐธรรมนูญจัดการ ผมบอกว่าถ้าใช้วิธีการนี้มันกระจอก ทำไมไม่กล้าทำแต่เนิ่นๆนะครับมาทำไอ้ตอนที่มันจะโหวตกันแล้วนะครับกกตกับสวท้ายที่สุดเนี่ยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันใครโง่กว่ากัน นะครับเตะเชงถ่วงกันไปมาท้ายที่สุดกกตจะโดนประชาชนด่ามากกว่าสวเอาสรุปแล้วกกตโง่กว่าสวซะงั้นนะครับวันนี้จะมาสอบถามเจ้าหน้าที่คนที่เกี่ยวข้องวันนี้เป็นอื่นไม่ได้นะครับประธานอิทธิพรอยู่ที่เนี่ยประชุมอยู่ที่เนี่ย พร้อมทั้งเลขาและคณะกรรมการทั้งหมดผมจะขอเข้าพบดูซิจะให้ผมพบไหม นะครับอย่าทำตัวเป็นเทวดา นะครับพวกคุณคือคนที่รับใช้ประชาชนผมในนามส่วนตัวอิสระไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองใดๆไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงมาเองทำเอง คุยกับผม ไม่มีปัญหานะครับขอบคุณมากครับ